ท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่ EOD นะครับ
เสียงหล่อขนาดนั้น
เป็นพี่อีทไงเป็น เราจะพามาชมรถสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นรถของผออีท
สวัสดีครับ
อ้าว พี่อะพี่อีทหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับแหม
ไปโบท็อกมาครับ
เอาไปโบท็อก สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่หาด EOD นะครับหรือชื่อ ทางการเขาเรียกว่า นภาธาราภิรมย์นะฮะพูดค่อนข้างยากหน่อยแต่เราจะรู้จักในนามว่า EOD ซึ่งเป็นหน่วยงานเก็บกู้ระเบิดของทหารนะครับ EOD เนี่ยวันนี้วันศุกร์นะครับคืนวันศุกร์เดี๋ยวผมจะออกเดินทางกันเลยเราจะมีนัดกันเนี่ยคือวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นงาน นัดเจอกัน meeting นะครับชาว CamperVan นะฮะสามสิบกว่าคันไม่ใช่เป็นงานของใครจัดทั้งนั้นนะครับแต่ว่าชวนชวนกันมานะฮะแล้วพอชวนกันได้จำนวนคนที่เยอะเราก็เลยดิวกับสถานที่ดูนะครับ ป้าแต๋วกับพี่มานพนะฮะที่ดูแลสถานที่ EOD นะครับเขาก็อำนวยความสะดวกให้เรานะครับบอกว่าเหมาลานได้โอเคเราก็รีบเหมาทันทีเลยส่วนวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปก่อนนะครับเพื่อจะไปเตรียมงาน นะฮะมันก็จะมีมีบางอย่างที่เราต้องไปเตรียมตัวแล้วก็ไป ไปแก้งานให้ลูกค้าด้วยอย่างไปไปต่อเติมงานให้ลูกค้าก็จะเตรียมอุปกรณ์ไม้ไปอุปกรณ์ไฟไป ทำให้ลูกค้าที่นู่นเลยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องใช้อะไรต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปจัดพ็อปจัดรถกันที่นู่นกันอีกทีหนึ่งให้สวยๆขอต่ออีกนิดนึงนะครับงานนี้ต้องมีตรวจ เอ ที เค หน้างานนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้ผู้ติดเชื้อยังเยอะอยู่นะครับเราก็จะมีมาตรการตรวจที่หน้างานเลยนะฮะส่วนใครที่จะมาต้องต้องเตรียมมาเองนะครับผม และขณะนี้ก็คือเต็มตามจำนวนที่เรา เอ่อเราจำกัดจำนวนไว้แล้วนะครับส่วนใครจะแวะมาดูได้นะครับแต่ว่าอาจจะจอดค้างไม่ได้แล้ว อ่าฮะต้องมาแยงจมูกกันหน้างานนะครับผม โอเคครับแล้วเราจะเดินทางกันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีกสิบเก้ากิโลนะครับ เราใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์นะตรงนี้มันน่าจะเป็นเส้นที่เขาเปิดใหม่นะครับ เราดูป้ายสนามบินอู่ตะเภาเป็นหลักนะครับ จะง่ายที่สุดนะฮะใกล้ถึงแล้วนะครับเราออกจากมอเตอร์เวย์แล้วก็มุ่งหน้าตรงมาเรื่อยๆตามป้ายอู่ตะเภานะครับ แล้วก็เข้าทางประตู โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะเข้ามาในเขตของค่ายทหารแล้ว ตอนนี้เวลา สิบโมงห้าสิบ นะครับเราใช้เวลาเดินทาง
ทำไมใช้สิบโมงห้าสิบทำไมไม่ใช้สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มห้าสิบเราใช้เวลาเดินทางมาสองชั่วโมง กว่าๆเกือบสามชั่วโมงนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เข้ามาก็ดูตามป้ายเลยนะครับ ไปทางสนามบินอุตภเปาเลย เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับตามป้าย อากาศเย็นนะครับวันนี้ท่าทางเราคงนอนสบาย เราไม่ได้เตรียมแอร์มานะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะเกะกะเราก็เลยไม่อยากเอามา บรรยากาศเช้านี้ที่หาด EOD นะครับ นี่เป็นไงเรานอนวิว sea view นะห้อง sea view ไม่ต้องแกล้งหลับนะแอดผู้ เมื่อคืนเราคิดว่าจะนอนทะเลแล้วจะร้อนนะเราไม่เราเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ร้อน เพราะเรามาหลายทีแล้วมันก็ไม่ร้อนนะเมื่อคืนเรานอนอุณหภูมิ ยี่สิบห้านะครับ สบายเลย แต่ว่าตอนเนี้ย แปดโมงเช้า แปดโมงเช้าเป๊ะเลยแดดเริ่มออก นะครับ ต้องกางทาร์ปกันแล้วนะฮะ กลางคืนนะเย็นแต่ว่ากลางวันเนี่ยหน้าทางจะร้อนน่าดูเลย เดี๋ยวน้องชมพู่จะ แยงจมูก ให้เป็นตัวอย่างนะครับว่า มาเข้างานเราต้องตรวจกันนะฮะ ตรวจจริงนะครับไม่ใช้ stand-in ชมพู่แยงเสร็จแล้วครับ เราไม่อยากให้เห็นหน้าเธอตอนแยงนะฮะเราก็เลย ตัดออกไปก่อนนะครับ ปั๊บมาแล้ววิ่งมาแล้ว ปี๊ด
แล้วทำไมจะต้องขยับ
เรารอผลสิบห้านาทีนะครับ
ก็คือเราจะจะไปติดป้าย
นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดป้ายทำอาณาบริเวณของเรานะครับ
รอบ
อ่า อันนี้สตาฟของเรานะฮะสตาฟกิตติมศักดิ์ มีเสื้อมีหมวกขาดกางเกง
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์มา
อ่า เออได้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 ชุดนี้เนี่ย ว่าดูดินี่นี่สตาฟเขาแต่งตัวเต็มยศแล้วแอดมินทำไมแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย
ๆนี่แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้น
โอ
ตอนนั้นมีต่อแล้ว
้
ขอแค่นี้
ไม่สุภาพเลยเนี่ยตัวไม่สุภาพเลย
เดี๋ยวค่อยสวยทีเดียว
เดี๋ยวเราจะไปติดป้ายอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะนโยบายความปลอดภัยของเรานะครับ นี่จะมีมาตรการตรวจโควิดนะครับก่อนเข้างาน ต้องนำชุดตรวจ เอ ที เค แบบแยงจมูกเท่านั้นนะครับ มาตรวจที่หน้างานเลย
ดูเบื้องหลังวิถี YouTube
อ๋อ
เบื้องหลังวิถี วิถียูทูบเบอร์นะครับ
เขาถ่ายเอาไว้เขาถอยไปเก็บกล้องก่อน
ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะพี่อีท ต้องลำบากนิดนึงตั้งกล้องก่อนขับผ่านวันนี้ตอนนี้ถอยไปเก็บกล้อง
นี่เราต้องเราต้องทำ
นะ
ได้กลับไปทีกล้องไม่อยู่แล้วครับมีคนเก็บให้เรียบร้อยแล้วครับ
อย่างนี้เราเราต้องทำแบบนี้ ใช่แกวางกล้องแล้วก็ต้องถอยก็เก็บกล้อง
นี่นี่นี่ มืออาชีพต้องแบบนี้นะกล้องเขาอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวซูมไปเดี๋ยวซูมไป นะตามลงไปเก็บกล้องก่อน
วิถียูทูบ
ต้องเหนื่อยหน่อย <laughs> ยูทูบเบอร์ต้องเหนื่อยหน่อย
กว่าจะได้สิบห้านาทีนี่แหละ
<laughs> ของของช่องเราไม่ต้องช่องเราดิบช่องเราดิบดิบ
ไม่ต้องของเราสด ของเราสดเลยครับ
<laughs> ใช้มือถืออย่างเดียวสวัสดีครับพี่อีท
สวัสดีครับพี่
นะครับ
ไปเก็บกล้องเดี๋ยวกล้องหาย
ผมไม่เรียกรถมาให้ไหม
ฮะ
ผมไม่เรียกรถมาให้วิถีวิถี
ไปเด็
ยูทูบ
มาเด็มาเด็มาเด็
เดี๋ยวเพิ่งรถสตาร์ทอยู่ป่ะ
<laughs> พี่อีทจากช่องช่องอ๋อมซ่านะครับวันนี้ให้เกียรติมา
ดับเลย
เออ
อ้าวสวัสดีครับ
เอ้า พี่พี่อีทหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับแหม
อ่าไปโบท็อกมาครับ
เอาไปโบท็อกมา เออ
ต้องมาเปิดประตูรถลงแล้วมาตรวจไปใช่ไหม
อันนี้พี่มีก็หน้าตาเปลี่ยนไปนะ
สำหรับงานนี้นะครับเพื่อนๆที่มาร่วมงานนะฮะก็จะต้องตรวจ เอ ที เค หน้างานกันทุกคนนะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้มาตรการโควิด สิบเก้า นะฮะจะได้เที่ยวกันอย่างปลอดภัยแล้วก็ สบายใจกันทุกคนนะครับ
บรรยากาศยามเย็นนะครับสมาชิกก็มากันครบแล้วนะฮะ สามสิบห้าคันนะครับ นี่นะฮะ คันนี้ น้องป๊อปเยลิมนะครับเราไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้ววันนี้มาเปิดร้านกาแฟนะครับผม นี่ Coffee Camp
เปล่า
อ่า
เอามาให้ช
โอ้โหิ
ม
ร้านน่านั่งมาก คนเมื่อก่อนครัวไม่ได้ เยอะขนาดนี้นี่นะ ใช่ปะ
แฟนผมเริ่มจะทำครัวแล้วไงพี่เอส
เออ เอ อเริ่มทำครัวบ้าง
เออมันเป็นนิมิตหมายที่ดี
เออดีละดีละ
เอาค่ะทำกับข้าว เห็นเห็นชมพู่โพสทำกับข้าวบ่อยๆแล้วอิจฉา
เออ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูว่า
เดี๋ยวเราต้องมีเมนูมาประชันกัน
ทำมาทำได้แต่รสชาติอะว่า
แต่กินได้หรือเปล่า
อ่าท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่ อี โอ ดี นะครับ
เสียงหล่อขนาดนั้นอ่ะ
เป็นพี่อีทไงเป็น เราจะพามาชมรถสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นรถของผออีทนะฮะอาเจ้ย <laughs> พี่อีทสวัสดีครับผมแหม แหมพี่อีทอารมณ์ดีนะครับสวัสดีครับพี่อีท เรามาพาชมรถสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้โอ้โห โอ้สุดยอดเลย ขอเล่นแบบพี่อีทนี่ <laughs> นี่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 
ว่าแล้ว
นี่มีโทรทัศน์นี่ โอ้โหอุปกรณ์ ถ่ายภาพ
นะ
เพียบ
โอ้โหสุดยอดเลย
พี่อีทยังไม่มีใครมารีวิวรถพี่อีทใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะ
เพราะว่า
เดี๋ยวผม
ไม่ให้ไม่กลัว กลัวเขาให้รู้ความจริง <laughs> ว่าจริงๆรถเราไม่มีอะไรเลย
โอ้โห นี่ไม่มีอะไรนะของพี่เยอะมากเลยนะฮะแต่ที่รู้มาเนี่ยพี่อีทเนี่ยจะเป็นนักช็อป
ครับสายขน
นักช็อปของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ของญี่ปุ่นของเก่า
ร้านญี่ปุ่นนะ แล้วเรามีเรามีเทคนิคในการช็อป
ใช่
นะ เราต้อง
ของเก่าไอ้ยอย่าไปพูดดิเขารู้หมดเลย
เรา <laughs>
เขาต้องรู้แน่เลยเออเดี๋ยว
อ่า นี่นี่นี่
ครับ
มีแอร์ด้วยนะครับ แอร์แอร์ของพี่อีทก็ติดมาเองใช่ไหมไม่ได้แยก
แยกครับ
แยกแล้วใช่ไหมแยกใช่ไหมฮะ
แยกครับแยกครับ
เอ
แยกแล้ว
อ นี่นะครับ จะเน้นพวกอุปกรณ์การทำงานนะ พี่อีทไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียว
อ่า
พี่อีทมาทำงานด้วย
ครับผม
มาถ่ายทำนะฮะ นี่มีแบตสำรองอยู่ตรงนี้
ครับ
อืม นี่ นี่เพดานอย่างนี้ใช้กันเยอะนะครับง่ายดี
ครับ ใช่ครับ ทำง่าย
ครับ ได้ข่าวว่าแอร์เสียมาเหรอฮะ
แอร์เสียครับแอร์รถยนต์นะไม่ใช่แอร์บ้าน
ฮะแอร์รถยนต์เสีย
แอร์รถยนต์เสีย
อืม เสียแถวไหนพี่
ขึ้นทางด่วนอ่ะขึ้น
กลับตัวก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วแล้วก็นัดพี่โตด้วยก็เลยรีบไงก็เลยเปิด
อ่า
กระจกวิ่งครับ
ฮะ
ปิดแอร์
เพื่อนผมก็เสียมาเหมือนกัน เสียตั้งแต่พระรามเก้า
คราวนี้เหงื่อก็แตกซิกเลย
โอ้ มีเด็กมาด้วยครับเพื่อนผมนี่โอ้โห
ใช่
ดีเด็กไม่ไม่งอแงเท่าไหร่ นี่นะ ก็ง่ายๆนะครับ เนี่ยเป็นตู้สำเร็จ ส่วนใหญ่ อืม สวยครับพี่อีทเดี๋ยวเรามาดูกลางคืนอีกทีนึงไฟเยอะคันนี้ไฟเยอะอ่าครับ
เดี๋ยวต้องดูตอนพี่เปิดไฟแล้ว
เปิดไฟสลัวสลัวหน่อยนะแล้วพี่อีทแหม
นะฮะ ครับผม
ที่หาด EOD เนี่ยนะครับก็เป็น ที่แรกๆนะฮะที่ที่ผมมานะฮะหลังจากเราทำรถเสร็จ นะครับก็สักประมาณสามปีที่แล้วนะฮะก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ เราได้มาจอดรถริมทะเล นะสมัยนั้น CamperVan ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ผมก็จะมาเที่ยวอยู่คันเดียวนี่แหละครับมากับชมพู่กันสองคน แล้วสมัยนั้นผมก็ชอบที่จะนั่งตรง เคาน์เตอร์หน้าบาร์ตรงนี้นะฮะ มันเป็นอีกความฝันหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมีบาร์เหล้าเล็กๆริมทะเล นะครับผมก็เลย ออกแบบรถให้เป็นสไตล์นี้ นะแล้วเราก็จะนั่งกันตรงนี้นะครับ ดื่ม ฟังเพลง นะฮะแล้วก็นั่งมองทะเลกันชิลๆนะครับ แต่พอเรามีเพื่อนใน CamperVan เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจากการนั่งหน้าบาร์ไปนั่งเป็นเก้าอี้แคมปิ้งกันรวมกลุ่มกันนะฮะแต่เมื่อไหร่ที่ผมได้มาที่นี่นะครับผมก็ยังชอบ feel แบบนี้ที่มานั่ง ตรงหน้าบาร์ ฟังเพลง อาจจะมีเพื่อนๆมาแจมด้วยนะครับก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง ก็ฟังเพลงเบาๆ แล้วก็กินดื่มกันโดยประมาณนะครับ สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
อยู่ดีเช้านี้ก็ลมมาแรงมากนะครับ ใครที่กางออนิ่งออกฝั่งนี้หักหมดเลยนะฮะ บ้านนู้นก็หัก ของผมรีบเก็บทัน เก็บทันก่อนนะฮะ ของบ้านเสก็หักนะครับ นี่ บ้านนี้ก็หัก
ที่ม่อนชมดาวไม่เห็นหัก
<laughs>
เนี่ยมันหักแล้วเนี่ย
ระวังปลั๊กระวังเครื่องใช้ไฟฟ้า
คลิปหาย
แต่คิดว่ามีแต่ลมมั้ง นี่ฮะ เก็บทันนะครับ
ฝนไม่ตกแล้วดูดิ
เออ นู่นคัน คันนู้นก็หัก เริ่มสงบแล้วครับ กาแฟเช้าของเราโดย ซี อี โอ พี่ไก่นะครับ เป็น ซี อี โอ ประจำกลุ่มของเรานะฮะ อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็ความสมบูรณ์ของรสชาติกาแฟ
อ่า วันนี้ทำวันนี้ทำตัวไหนให้ผมดื่มครับ
อ่า
ผสมกันใช่ไหมฮะ
ผสมเป็นตัว ตัวคั่วคั่วกลางกับคั่วเข้มอันนี้คั่วกลางคั่วเข้มผสมกันเป็นสูตรของบูคอบเขาครับ
อืม โอ้โห นี่นะครับ ต้องชั่งน้ำหนักด้วย อะไรนะพี่ เอามาอีกที
ไอตัวนี้มันจะเป็นอ่า long black long black ร้อนก็คือเอาน้ำอุ่นอ่ะลงไปไว้
น้ำอุ่นลงก่อน
ไว้ในแก้วก่อน อ่าแล้วก็เอา top top คงช็อตกาแฟลงไป
อ่าช็อต แต่ถ้าเป็นอเมริกาโน่เราเอาช็อตก่อนแล้วก็เอาน้ำตาม
ช็อตก่อนแล้วก็เอาน้ำตาม
อ่า
feeling มันจะไม่เหมือนกัน
ต่างกัน อันนี้เรียกว่า long black
ใช่ long black ร้อน
crema มาเต็มนะครับ
ใช่
เช้านี้หลังจากเราได้กาแฟนะครับ ทั้งจาก พี่ไก่น้าเหลิมน้องป๊อปนะครับ เช้านี้ผมสามแก้วแล้ว แล้วก็มาเริ่มทำอาหารกันที่ ท้ายรถนะครับ ปกติเราก็จะกินกันที่ครัวน้าเหลิมนะฮะ แต่วันนี้ ผมขอโชว์เมนูนะฮะ เป็นเมนูถนัดเลย นะครับ ก็เป็น เอ่อ เมนู พิซซ่านะครับ โดยใช้ แป้งโรตีจากพี่บีนะฮะ ลองให้ทุกคนชิมแล้วครับ โอเค เมนูนี้ผ่าน
เหลือเราเป็นอ่ายังเหลือยังเหลือป๊อปอยู่ป๊อปจะอยู่อีกคืนหนึ่งนะครับ ส่วนคนอื่นๆก็ทยอยทยอยกลับกันหมดแล้วแล้วเดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวกลับแล้วนะครับ นะฮะแล้วก็ เจอกันทริปต่อไปอาจจะเป็นทริปสงกรานต์เลยนะครับ สงกรานต์ผมจะลงใต้นะฮะจะลงไปถึงชุมพรถ้าใครมีแผนที่จะลงใต้ก็ลองทักทายเข้ามาคุยกันเผื่อจะร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับลาไปก่อนอ้อแล้วอีกเรื่องหนึ่งพอดี ที่ผมกะว่าจะเก็บขยะแต่คงไม่ได้เก็บแล้วเพราะว่ามี มีพี่ๆทหารเขาเมื่อเช้าเขาลงมาเก็บขยะกันแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ไปลงไปช่วยเขา ไว้ครั้งหน้านะครับเราจะมาทำกิจกรรมกัน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยตึงแล้วนี่พี่ ตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้ว มาเว้ยมาเว้ย เฮ้ยได้เว้ยโอ้ เอาแล้ว
ได้เว้ย
เอ้ยไม่ยากไม่ยากโอ้ยไม่ยาก ระวังพี่ระวังเออโชว์หน่อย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 โอ้โหตัวใหญ่ใช้ได้เลย